รงเรียน Anuban Muang NakhonSawan เขากบวิวรสุขวิทยา
อ่าที่จะขึ้นมาทำการแสดงให้กับพวกเราได้รับชมกันนะคะ กับการแสดงในชื่อชุดว่าสายน้ำแห่งศรัทธาเจ้าพระยานครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับจะเป็นการแสดงที่ย้อนตำนานเมืองปากน้ำโพนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ที่เมืองปากน้ำโพแห่งนี้นั้นนะครับถือว่าเป็นจุดที่แม่น้ำสี่สายปิงวังยมน่านมาบรรจบกันที่เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่แล้ว
นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยครับ
และใช้จำนวนนักแสดงของเราจำนวนเยอะมากๆถึง เก้าสิบ คนด้วยกันค่ะ
ช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านครับพบกับการแสดงสายน้ำแห่งศรัทธาเจ้าพระยานครสวรรค์จากโรงเรียน Anuban Muang NakhonSawan เขากบวิวรสุขวิทยา
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาพิจดาภาขวัญเพลง อยู่ชั้นอนุบาลสอง โรงเรียน Anuban Muang NakhonSawan เขากบบิบัวสุขวิทยา
大家好，我叫郭云宁琼，是一名那空沙旺幼儿园学校考国语文สุขาวิทยา的学生。
สแตมสแตมออนออนจำได้ว่า เมื่อปีที่แล้ว โรงเรียนของเราก็ได้มาแสดงที่งานตรุษจีนนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่เมื่อปีที่แล้วโรงเรียนของเราก็ได้มาแสดงที่เมืองจุจีนนี้ด้วยนะ ชื่อชุดการแสดงชื่อชุดชื่อที่ชื่อว่าสัมพันธ์ไทยจีนแผ่นดินปากน้ำโพฝึกซ้อมด้วยท่านผู้อำนวยการ วิสิตศิริวัฒพงศ์และคณะครูโรงเรียน Anuban Muang NakhonSawan เขากวิวรสุขาวิทยา
อ๋อ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนตำนานเมืองปากน้ำโพ จุดที่มีแม่น้ำสี่สายหลักของภาคเหนือไหลลงมาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสายหลักของประเทศไทย ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ชาวนครสวรรค์สองริมฝั่งแม่น้ำมาอย่างช้านาน
今天我们来讲北兰托的故事，那是泰国北部，是条河流，为何的地方，它在那荒沙旺府，是梅南河的起点，是泰国最大的河，养育เหลินเมิ่นเหินจิว ถ้า ทุกท่านพร้อมแล้ว ขอ เชิญรับชมชุดการแสดงสายน้ำแห่งศรัทธา เจ้าพระยานครสวรรค์ ได้เลยครับ
สี่สายน้ำที่ไหลล่องมาจากถิ่นเหนือแล้วมาบรรจบกันที่เมืองปากน้ำโพ เกิดเป็นต้นทางแห่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนริมสองฝั่งมาช้านานนับร้อยปี สายน้ำเส้นสำคัญนี้มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรไม่ปรากฏเด่นชัด แต่ตำนานที่ถูกกล่าวถึงกันมากที่สุดก็คือสี่เจ้าพระยาผู้จงรักภักดี ย้อนไปประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ทรงใฝ่ในการศึกสงครามอย่างยิ่ง ขณะนั้นกรุงสุโขทัยมีพระมหาธรรมราชาลิไทยเป็นกษัตริย์ปกครองนคร พระองค์ทรงอ่อนแอมากประเทศสลาต่างก็แข็งเมืองทางกรุงสุโขทัยไม่สามารถไปตีคืนมาครอบครองได้ดังเดิม รวมถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งก็ทรงยกทัพเข้าตีแคว้นสุโขทัยตอนใต้ โดยยกทัพเข้าตีเมืองจำปาได้ก่อน แล้วยกทัพมาตั้งมั่นล้อมเมืองพระบางไว้ซึ่งเมืองพระบางนั้นเป็นเมืองหน้าด่านตอนใต้ของกรุงสุโขทัยตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำใหญ่มีเจ้าพระยาอนุมานวิจิตรเกษตรเป็นเจ้าเมืองในขณะนั้นและมีเมืองในการปกครองสี่เมืองก็คือเมืองไตรตรึงอยู่ทางเหนือเมืองพระบาง มีเจ้าพระยาอัสดานุภาพเป็นเจ้าเมือง เมืองไผ่สาลี อยู่ทางทิศตะวันออก มีเจ้าพระยาราชมณฑปเป็นเจ้าเมือง เมืองการุง อยู่ทางทิศตะวันตก มีพระยาวิเศษสอนไกลเป็นเจ้าเมือง เมืองจำปาอยู่ทางทิศใต้ มีเจ้าพระยาอนุมานวิจิตรเกษตรเป็นเจ้าเมือง ต่อมา เจ้าพระยาอนุมาวิจิตรเกษตรมีทหารเอกอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อสมบุญ อีกคนหนึ่งชื่อศรี แต่ทว่าศรีไปขึ้นกับฝ่ายกรุงศรีอยุธยาเพื่อหวังจะได้เป็นใหญ่ในพระบาง จึงได้ยกทัพมาช่วยอยุธยาล้อมเมืองพระบางอยู่ถึงห้าเดือนเต็ม และแล้ว ศรีผู้ทรยศก็สามารถนำกองทัพอยุธยาเข้าตีเมืองพระบางไว้ได้ เจ้าพระยาทั้งสี่พร้อมด้วยสมบุญทหารเอกถูกจับได้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งให้ทหารนำตัวเจ้าพระยาทั้งสี่และสมบุญเข้าเฝ้าพระองค์ตรัสว่า
เราได้ทราบว่าพวกท่านกล้าหาญและเข้มแข็งนัก เรายินดีที่ได้พบและรู้จักพวกท่าน เราต้องขอโทษที่ต้องเข้าตีเมืองพระบาง เพราะเราเห็นว่าสุโขทัยนับวันจะเสื่อมโทรมลง เป็นช่องทางให้ข้าศึกศัตรูจู่โจมเข้ามาแย่งยื้อถือปกครอง เราจึงคิดรวบรวมไทยไว้เป็นปึกแผ่น เราเห็นว่าพวกท่านทั้งห้าคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์กตัญญู มั่นอยู่ต่อพระเจ้าอยู่หัวของท่าน ยากที่จะหาคนอย่างพวกท่านได้อีก เราจะขอให้ท่านรับราชการกับเราสืบไป
พระยาอัสดานุภาพเจ้าเมืองไตรตรึงจึงกราบทูลว่า
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ แต่เสียใจ ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งห้านี้ ได้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในพระเจ้าอยู่หัวแห่งราชวงศ์สุโขทัยเสียแล้ว มิอาจอยู่ตากหน้ารับความสุขและลาภยศของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ ในเมื่อพระเจ้าอยู่หัวของข้าพระพุทธเจ้ากำลังตกอับซ้ำ ข้าทั้งห้ากลับมาช่วยพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ชิงราชบัลลังก์
สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงตรัสตอบว่า
ท่านเข้าใจผิด เราตั้งใจไว้ว่าหากได้กรุงสุโขทัย เราจะไม่ทำให้กรุงสุโขทัยต้องเดือดร้อน คงให้ดำรงพยศเป็นกษัตริย์ฝ่ายเหนือตามเดิม แต่รวมอยู่กับอยุธยา
พระยาราชมณฑปจึงกราบทูลต่อไปอีกว่า
จะมีประโยชน์อะไร ที่จะต้องอยู่อย่างผู้แพ้ อยู่อย่างประเทศราชข้าพุทธเจ้ารู้พระทัยของพระเจ้ากรุงสุโขทัยดีว่า พระองค์ไม่พึงปรารถนาที่จะให้พระองค์ทรงชุบเลี้ยง ข้าพุทธเจ้าขอยืนยันว่าแม้แผ่นดินยังไม่กลบหน้าตราบใดแล้ว ก็ยังหาทางกอบกู้กรุงสุโขทัยกลับคืนมาจนได้ และเมื่อนั้นเลือดไทยจะต้องหลั่งกันอีก
พระยาวิเศษสอนไกล กล่าวเสริมว่า
ข้าพระพุทธเจ้าขอยืนยันว่าพวกข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาถึงเจ็ดชั่วโคตรเคยแต่เป็นข้าของพระพุทธเจ้ากรุงสุโขทัยที่จะกลับมาเป็นข้าของอยุธยานั้นอย่าหมาย ชาวเหนือถือเป็นคติประจำสันดานว่าอยู่อย่างผู้แพ้เมื่อแพ้แล้วอยู่ไปประเสริฐอย่างไร ขอให้ประหารข้าพระพุทธเจ้าเสียเถิด
ไอ้บุญก็เหมือนกัน อย่าต้องให้เป็นหมาสองลางอย่างไอ้สีเลย ขอพระองค์ชุบเลี้ยงไอ้หมาหัวเน่าไว้เป็นขี้ข้าแต่เพียงผู้เดียวเถิด
สมบุญทหารเอกพูดด้วยความโกรธแค้น สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ได้ฟังสมบุญพูดดังนั้นจึงตรัสปลอบว่า
เจ้าสมบุญ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เราไทยด้วยกัน ค่อยพูดค่อยจากัน ออมชอมกันไว้ไม่ดีกว่าหรือ เป็นข้าไทยด้วยกัน ยังดีกว่าเป็นข้าของคนต่างด้าวเท้าต่างแดน แล้วเจ้าจะเอาอย่างไรต่อไป
ไม่ยาก ข้าพระพุทธเจ้าขอเพียงอย่างเดียว คือฆ่าพวกข้าพระพุทธเจ้าเสียให้หมด
สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงตรัสต่อไปว่า
เราจนใจ เมื่อพวกท่านทั้งห้าต้องการเช่นนั้น แต่เราให้พวกท่านเลือกตายตามสมัครใจ
สมบุญกราบทูลว่า
สำหรับข้าพระพุทธเจ้าสมบุญทหารเอกเมืองพระบาง เกิดที่หนองสาลาย เกิดที่ไหนก็อยากตายที่นั่น เอาล่างถมแผ่นดินมาตุภูมิ ขอให้เอาข้าพระพุทธเจ้าไปฆ่าเสียที่หนองสาลายเถิด จะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจึงตรัสกับทหารทั้งหลายว่า
ทหารจงดูไว้เป็นเยี่ยงอย่าง จะหาคนที่ประเสริฐอย่างนี้ได้ยากมาก เพื่อให้ชาวพระบางมีใจระลึกถึงความดีงาม และวีรกรรมของเจ้าสมบุญ เราขอประกาศเปลี่ยนชื่อหนองสาหร่ายเสียใหม่ว่า หนองสมบุญ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญของสมบุญทหารเอกแห่งเมืองพระบาง ทหารพาสมบุญไปได้
เจ้าพระยาอนุมานจึงกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสี่เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน ต่างอยู่ยงคงกระพันไม่มีทางฆ่าพวกข้าพระพุทธเจ้าได้ ขอได้โปรดนำพวกข้าพระพุทธเจ้าไปกดให้จมน้ำตายที่แม่น้ำหน้าเมืองนี้เถิด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงตรัสว่า
เราเสียดายท่านทั้งสี่ แต่เราก็จนใจในความตั้งใจของท่าน
แล้วจึงสั่งทหารให้นำพระยาทั้งสี่ไปกดน้ำให้จมน้ำตายที่หน้าเมืองพระบางตามความประสงค์ก่อนตายเจ้าพระยาทั้งสี่ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ข้าแต่พระแม่คงคาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณวังน้ำอันเยือกเย็นนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสี่ได้เกิดมาในลุ่มอกแม่น้ำนี้ลูกได้อาศัยดื่มกินมาชั่วลูกชั่วหลานแม่มิได้เคยเหือดแห้งบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสี่สิ้นวาสนาขอฝากดวงวิญญาณแห่งชายชาติทหารกรุงสุโขทัยไว้กับพระแม่คงคาด้วยเดชะความซื่อสัตย์กตัญญูกตเวทีของข้าขอให้แม่น้ำสายนี้จงอย่ามีวันใดเหือดแห้งจงเป็นสายทานชีวิตของชาวไทยได้หล่อเลี้ยงพืชผลแห่งไร่นาพาเอาม้วนดินเหนืออันเกิดจากซากของผู้กล้าหาญที่ข้าหลั่งเลือดเนื้อปกป้องปฐพีไปเป็นอาหารแห่งพืชที่พระแม่คงคาไหลผ่านไปขอให้ชาวไทยในลุ่มแม่น้ำสายนี้จงวัฒนาสถาพรตลอดชั่วฟ้าดินสลาย และแม่น้ำสายนี้ก็ปรากฏชื่อเรียกขานเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งวีรกรรมในความกล้าและความซื่อสัตย์ของเจ้าพระยาทั้งสี่ผู้ครองเมืองหน้าด่านตอนใต้ของสุโขทัยว่าแม่น้ำเจ้าสี่พระยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่บัดนี้กาลเวลาได้ผ่านมาหกร้อยปีเศษคำว่าสี่ได้จางหายไปเหลือเพียงแต่คำว่าเจ้าพระยาเท่านั้น
สายลมเย็นริมน้ำพริ้วพระมุราเมื่อมองเจ้าพระยาไหล ลง สะท้อนดวงตะวันเป็นประกายสีทองเชื่อมโยงชีวิตสัมพันธ์ สายนาทีแห่งนี้พัดพาเรื่องราวนำความสุขความทุกข์พ้นผ่าน รินไหลความชุ่มเย็น เติมต่อแรงพลัง ให้เราลุกขึ้นมาพร้อมวันใหม่ แม่น้ำสายนี้นั้นคือชีวิต คือลำน้ำแห่งลมหายใจ ปิงวังนานยมผสม สีสายร้อยรวมใจลูกไว้ด้วยกัน เสียงทารา ที่ยังแว่วดังกังวานดังถ้อยคำแม่คอยสอนสั่ง ชีวิตที่ผ่านมา มีแม่คอยชี้นำเฝ้าระวังห่วงใย แม่น้ำสายนี้นั่นคือชีวิต คือลำน้ำแห่งลมหายใจ ปิงวังนานยมผสมสีสายร้อยรวมใจลูกไว้ด้วยกัน แสนภูมิใจ เป็นลูกแม่เจ้าพระยา ฝากสัญญาด้วยใจยึดมั่น จะรักเธอหมดใจ ให้ตราบนานแสนนานแม้ จนวันสุดท้าย ไม่ขอลาจากไกล รักแม่ไปให้นานแม้ ลมปราณสุดท้าย
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ สายน้ำแห่งศรัทธาเจ้าพระยานครสวรรค์ค่ะ
จากโรงเรียน Anuban Muang NakhonSawan เขากบวิวรสุขวิทยา
โอ้โห ชื่นชอบนักแสดงทุกคนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีกรตัวจิ๋วทั้งสองคนอนุบาลสองขอเสียงปรบมือดังๆให้พิธีกรตัวจิ๋วหน่อยค่ะ
ครับ เก่งมากๆตอนเราอายุเท่านี้เราทำอะไรกันอยู่ฮะ
เก่งมากยังพูดไม่ เอ่อถ้าเป็นดิฉันดิฉันยังร้องเพลงช่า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 งนั่งอยู่เลยนะ
<laughs> ยังพูดไม่ชัดเลยแต่โห
ยังพูดไม่ชัดเลยแต่ว่าพูดภาษาจีนได้คล่องป๋อเลยถือได้ว่านักแสดงของเราแต่ละคนเนี่ย
สุดยอด
เก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ก็เรียนเชิญคณะผู้บริหารและคณะครูของโรงเรียนทุกท่านเลยครับร่วมถ่ายภาพกับน้องๆนักแสดงนะครับสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านวิสิทธิ์สิริพงศ์สิริวัฒนพงศ์นะครับแล้วก็รวมถึงท่านรองผู้อำนวยการทั้งสามท่านท่านรองวารุณีสุสุวานนท์นะครับท่านรองสสิธรมีนาภาและท่านรองนริศราปั้นบุญครับ
ค่ะ ค่ะ และรวมไปถึงค่ะครูผู้ฝึกซ้อมทุกท่านเลยนะคะที่จะถ่ายภาพร่วมกันไม่ว่าจะเป็นคุณครูกัลยารัตน์คุณครูอรุโนไทยคุณครูวราพรคุณครูอาพรค่ะคุณครูวันชัยคุณครูวธิดาคุณครูสิทธิพรและคุณครูศิรภพนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะการแสดงชุดนี้ก็นำประวัติศาสตร์ของเมืองนครสวรรค์มาถ่ายทอดให้พวกเราได้รับชมกันนะครับหลายอย่างเนี่ยเพิ่งจะมารู้วันนี้นี่เองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ยาวนานมากกับเมืองนครสวรรค์ของเราแห่งนี้
ใช่ไหม ใช่ ค่ะก็เป็นทั้งเรื่องเล่าการละครร้องเล่นเต้นรำครบจริงๆนะคะกับโรงเรียนเขากบวิวรสุขวิทยาค่ะ
ใช่ครับก็มีเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมสามเลยนะครับท่านใดที่อยากจะให้ลูกหลานของท่านนะครับมาเรียนกับโรงเรียนที่มีคุณภาพแบบนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะฮะที่โรงเรียน
ค่ะ
Anuban Muang NakhonSawan เขากบวิวรสุขวิทยา
ในฐานะที่คุณเป็นรุ่นพี่
ใช่ครับ
นะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องใครที่อยากจะเห็นบุตรหลานของท่านเก่งแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้เขาส่งเสริมในเรื่องของภาษาจีนด้วยนะ
ถูกต้อง
นะคะก็สามารถไปเข้าเรียนที่นี่ได้ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเกือบทุกโรงเรียนในนครสวรรค์นะนอกจากไทยอังกฤษก็จะต้องมีภาษาจีนเข้ามาผสมด้วยเพราะสมัยนี้เดี๋ยวนี้นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าภาษาจีนเป็นอีกหนึ่งภาษาที่มีความสำคัญกับเราในชีวิตประจำวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะเรียบร้อยอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ กราบขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านกราบขอบพระคุณนะคะผู้บริหารและคณะครูผู้ฝึกสอนและที่สำคัญขอบคุณผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนเลย
โอ้โหสุดยอดนะฮะโอ้โห
ค่ะ
นี่หลุดมาจากสมัยสุโขทัยหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม นักรบนักรบนะคะนักรบของเราแต่ละคนนะคะขอบพระคุณผู้บริหารด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะฮะสวยงามนี่คือความสามารถของลูกหลานชาวปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านครับน้องๆเนี่ยมีความตั้งใจนะฮะที่ฝึกซ้อมการแสดงแล้วก็มาทำการแสดงให้พวกเราได้รับชมกันในวันนี้